ญาญ่าแท็กทีมต่อธนภพ ยืนหนึ่งพรีเซนเตอร์แอร์ Carrier ต่อเนื่องปี สี่ พร้อมร่วมเนรมิตความเย็นเพื่อความสุขในงาน Carrier Invent Your Happiness Land บริษัทบีกริม Carrier ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องปรับอากาศรายแรกของโลกสัญชาติอเมริกา ภายใต้แบรนด์ Carrier จัดงานเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ Carrier Invent Your Happiness Land เพื่อส่งมอบประสบการณ์ความเย็นรูปแบบใหม่ ของเครื่องปรับอากาศระบบอินเวอร์เตอร์ ซึ่งโดดเด่นเรื่องความประหยัดพลังงาน ดีไซน์สวยงาม และฟังก์ชันครบครัน ทันสมัย พร้อมเปิดตัวจับมือเป็นพันธมิตรกับ The Walt Disney ประเทศไทย ครั้งแรกอย่างเป็นทางการ เพื่อร่วมกันเนรมิตนวัตกรรมความเย็น เพื่อความสุขของทุกคนในครอบครัว ผ่านเครื่องปรับอากาศระบบอินเวอร์เตอร์ซีรีส์ใหม่ล่าสุดถึง สาม รุ่น ได้แก่ X Inverter Plus Color Smart และ Copper โดยควงสองพรีเซนเตอร์ที่ยืนหนึ่งเรื่องความฮอต ญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน และต่อธนภพลีรัตนขจร มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ของ Carrier และสร้างสีสันภายในงานกันอย่างใกล้ชิด ณ ศูนย์การค้าเมกาบางนาค่ะ
ครับก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะครับ นอกจากจะเป็นการขอบคุณตัวแทนจำหน่ายหรือลูกค้าแล้วนะครับ ก็อะไรเนี่ยก็จะเป็นการเปิดตัวเนี่ยผลิตภัณฑ์เรือธงนะครับของ Carrier เนี่ยด้วยกันทั้ง สาม รุ่นนะครับ ก็คือ Copper สิบเอ็ด นะครับ X Inverter Plus แล้วก็ Color Smart นะฮะแล้วก็ที่พิเศษสุดๆในวันนี้นะครับก็เราได้เปิดตัวเนี่ยพันธมิตรทางธุรกิจในปีนี้นะครับ ผู้ซึ่งเป็น ผู้ซึ่งให้เป็นผู้ให้ความสุขเนี่ยแก่คนทั่วโลกเนี่ยมากว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับ ก็คือ The Walt Disney ไทยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้นะครับเราจะเห็นเนี่ยแอร์เนี่ยซึ่งเป็นมีคอลเลกชันเนี่ยของ Walt Disney หรือว่า Marvel เนี่ยให้กับผลิตภัณฑ์ที่เราเปิดตัวไปครับครับผม
อ่ะแล้วต่อกับญาญ่าล่ะคะวันนี้มาเป็นแบบวอลดิสนีย์เลยเป็นเอลซ่าอย่างนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะก็ดีใจมากๆค่ะ จริงๆ การทำงานกับ Carrier เป็นช่วงเวลาที่สนุกมากๆค่ะเป็นเหมือนอีกครอบครัวหนึ่ง ซึ่งย่าก็รู้สึกดีใจที่ได้นำเสนอสินค้าที่มีคุณภาพมากๆ ครบทุกฟังก์ชันนะคะ ให้กับทุกคนได้ใช้กันที่บ้านค่ะ ซึ่งปีนี้พิเศษกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าเราได้ร่วมงานกับ The Walt Disney ค่ะทำคอลเลกชันใหม่ให้ทุกคนได้เลือกลวดลายบนแอร์ของตัวเองได้แบบครบ
ต่อ
ของผมจะเป็น Avenger ครับ ก็เดี๋ยวหนังโฆษณาตัวจริงปล่อยตั้งแต่ หกโมงเย็นวันนี้ ก็ฝากพี่ๆทุกคนติดตาม แล้วก็ฝากทุกๆคน support Carrier กันด้วยครับ
วันนี้มาในลุคอะไรคะน้องต่อ
หนูชอบตัวไหนหนูเห็นมีสามตัว พอมี Iron Man
ก็จริงๆก็คือในโฆษณาเป็นทั้งสามตัวเลยครับ
อืม
ใช่แล้วก็ลุคลุควันนี้ก็จะเป็นลุคที่ใช้ถ่ายในหนังโฆษณาครับ
ติดตามหกโมงเย็นเนาะแล้วก็อ่ะฝากถึงคนที่กำลังจะซื้อแอร์ช่วงนี้หน่อยค่ะ
โอเคครับผมก็ผมใช่ไหม
อ๋อได้
โอเคครับครับก็เอ่อวันนี้นะครับเชื่อว่าปีนี้จะเป็นอีกปีแล้วกันที่พิเศษสุดๆของ Carrier แล้วก็เชื่อว่าสำหรับใครที่เอ่อกำลังมองหาแอร์ที่ทั้งทนคุ้มล้ำนะครับผมแล้วก็ประหยัดด้วยก็บอกเลยว่าวันนี้ไม่มี choice ให้คนให้คุณเลือกแล้วนอกจาก Carrier ครับ
น้องต่อเสริมอีกนิดนึงของน้องต่อเป็นของรุ่นอะไรนะ
รุ่นอะไรเอ่ย
จริงๆของผมจะเป็น Carrier Copper ครับ ก็จะจะมี เจ็ด กับ สิบ เหมือนเดิม และปีนี้พิเศษสุดๆ ก็คือจะมี Copper สิบเอ็ด ด้วย แล้วก็จะเป็น Limited Edition ที่ทำกับ Marvel ที่เป็นเอ่อ Avenger ครับ
อ่ะกัญญา
ญาญ่าล่ะ
ของย่านะคะ X Inverter Plus นะคะ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะเขาครบทุกฟังก์ชันจริงๆค่ะ มีเอิ่ม ลวดลายที่สามารถเลือกได้เยอะมากๆแถมยังตอบโจทย์เอ่อความความต้องการของคนรุ่นใหม่ค่ะ ถ้าอยากจะเช็คค่าไฟก็สามารถเช็คได้แบบ real time สั่งทุกอย่างผ่านมือถือได้หมดเลยค่ะ
อ่ะพี่ผู้บริหารนิดนึงก็ได้ค่ะฝาก
อ่ะฝากหน่อยละกันนะคะ
ลูกค้าผู้บริโภค
ก็ยังไงในในส่วนของแคมเปญปีนี้นะครับของ Carrier เนี่ยก็เราคาดว่าเราจะจัดแคมเปญเนี่ยได้เร็วกว่าเดิมนะครับแล้วก็ได้เข้มข้นกว่าเดิมนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ เพื่อแฟนๆ Carrier นะครับจะได้ประหยัดยิ่งกว่าเดิมแน่นอนครับยังไงพบกับแคมเปญของ Carrier ได้เร็วๆนี้ครับขอบคุณครับ
ยอดขายค่ะยอดขายอ่ะ
ก็ในส่วนของยอดขายของ Carrier ปีก่อนนะครับเรามีการเติบโตเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ค่ะก็พุ่งแน่นอน
ปีนี้เนี่ยเราคาดหวังเนี่ยยอดขายเนี่ยก็จะมีการเติบโตอยู่ที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับยอดขายที่จะเติบโตครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยืน insert นิดนึงค่ะ